สมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยร่วมกับ 21/3 Studio จัดนิทรรศการ Just Let Me Be ณ พิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัย แสดงผลงานศิลปะจากผู้มีภาวะดาวน์ซินโดรมและบกพร่องทางสติปัญญา 50 ท่าน จำนวน 200 ชิ้น โดยนิทรรศการนี้เปิดโอกาสให้ผู้ชมได้สัมผัสความงามที่ไม่ต้องมีคำอธิบาย อาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ ยกย่องศิลปินกลุ่มนี้ว่ามีหัวใจบริสุทธิ์ สร้างสรรค์งานที่เป็นธรรมชาติและมีเอกลักษณ์ คุณสุชาติ โอวาทวรรณสกุล เน้นย้ำว่านิทรรศการนี้เป็นพื้นที่แสดงศักยภาพของศิลปินและเปลี่ยนทัศนคติของสังคม คุณจาริณี เมธีกุล เชื่อในพลังของศิลปะที่ช่วยให้ศิลปินแสดงออกอย่างอิสระด้วย โดยนิทรรศการนี้เปิดให้เข้าชมฟรี ณ โถงชั้น G พิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัย ระหว่างวันที่ 14-31 สิงหาคม 2568
ก็นิทรรศการครั้งนี้เนี่ยนะครับ เกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีลุงเปิ้ลกับคุณใหม่นะครับ ที่เข้ามารู้จักกันกับสมาคมเรา แล้วก็มาดึงศักยภาพของน้องๆเหล่านี้ปกติเราก็เรียนศิลปะกันของเราอยู่แล้วแหละแต่มันเป็นศิลปะที่วาดภาพให้เหมือน แต่ลุงเปิ้ลเนี่ยมาดึงความคิดใหม่หมดเลยว่าวาดภาพไม่ต้องเหมือนก็ได้ ก็สามารถที่จะเป็นศิลปินได้งั้นพอกฏว่าพอวาดภาพไม่เหมือนน้องก็เลยมีอิสระในความคิด ก็เกิดกลายเป็นเหมือนระเบิดศักยภาพระเบิดความคิดของเขาออกมา โดยที่เป็นตัวตนของเขาเองจริง ๆ เลยเนี่ยแหละ มันก็เลยแบบ ในระยะเวลา 8 เดือนเนี่ยกับการพัฒนาความสามารถของเขาออกมาแบบ เรียกว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยครับ
คือวันแรกที่เปิ้ลเห็นรูปอะค่ะมันเกิดจากความบังเอิญก็คือว่าเปิ้ลเตรียมอุปกรณ์ให้เขาแล้วก็คืออยากวาดอะไรก็วาดเลยพอหลังจากที่แบบน้องๆวาดเสร็จอะเปิ้ลก็บอกกับตัวเองบอกกับน้องสาวเลยว่ามันสวยมากแล้วมันก็ต้องจัดงานได้มันต้องมีวันนี้แต่ว่าเปิ้ลก็ไม่ได้คิดว่าวันนี้มันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะก็วันแรกที่เปิ้ลเห็นจนถึงวันนี้ก็ตอกย้ำเลยว่าสิ่งที่เปิ้ลเห็นจากรูปเนี่ยมันสวยจริงๆใช่ค่ะคือมันบริสุทธิ์ คือเปิ้ลในฐานะที่เปิ้ลเคยวาดรูปเนี่ยความอึดอัดของเราก็คือว่า มันสวยหรือยังมันเรากำลังจะสื่ออะไรแล้วก็มันดีที่สุดไหมแต่ของน้องๆน้องๆเขาไม่มีความคิดแบบนั้นเลยก็คือมันสวยนะตรงนั้นมันฟินนะตรงนั้นมันทำให้เราผู้ซึ่งดูอ่ะก็รู้สึกว่ามันสวยมากคือสวยมันไม่จำเป็นต้องสวยแต่สวยมันฟิน <laughs> ใช่สวยมันฟินแล้ววันนี้ก็ฟินจริงๆเห็นไหมคะใช่ค่ะ
จริงๆในระหว่างการทำงานเนี่ยมันก็จะมีอันนึงที่แบบพ่อแม่นะครับที่เขาแบบ แบบดูแลลูกมาโดยตลอดก็แบบหวงเหมือนไข่ในหินเลยอ่ะปกติแบบจะไม่ค่อยให้ไปไหนเลยต่างเหล่านี้พอมางานศิลปะก็เหมือนกันพ่อแม่บางคนก็จะแบบ ต้องวาดแบบนี้นะลูกนะแต่คุณเปิ้ลเนี่ยก็จะมีสไตล์ในการ เรียกว่าเป็นข้อบังคับแบบเอาเชือกมากั้นเลยห้ามให้พ่อแม่ขึ้นไปเลย
การเขตไว้ห้าม
ใช่
ใช่
ส่วนของน้อง
ใช่แล้วก็มีคำหนึ่งที่คุณเปิ้ลบอกว่า
ใช่
คุณพ่อคุณแม่ถ้าคุณแม่วาดรูปเก่งไหมถ้าวาดรูปเก่ง เก่งเท่าอาจารย์เฉลิมชัยหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ขอเชิญข้างล่าง ตั้งแต่นั้นมามันก็เลยเป็นอิสระของเขาแล้วรูปภาพของเขาเนี่ยไม่มีการอิจฉากัน
ใช่ใช่
มีแบบ แต่ละคนก็ทำสไตล์ของเขาอะนะครับทำเสร็จก็คือเสร็จ
ใช่
ไม่มีแบบของเพื่อนใครสวยกว่าอะไรทั้งสิ้นเนี่ยก็คือความสวยงามตรงนี้คือนอกจากจะเป็นเรื่องศิลปะที่คุณเปิ้ลแบบเรื่องสีเต็มที่สีดีที่สุด แคนวาสดีที่สุดบรรยากาศนะครับในการที่แบบเราทำไม่ว่าจะเป็นเนาะ ติดตั้งแอร์ให้เกิดความเย็น
ค่ะ ใช่ค่ะทำทุกอย่าง
ทำหน้าต่างให้เกิดทะลุกันอะไรต่างๆเหล่านี้ครับมันก็เกิดแบบเป็นบรรยากาศเป็นเราเรียกว่าเราสร้าง บรรยากาศตรงนี้นะครับมวลทั้งหมดเลยเนี่ยที่สำคัญที่สุดคือทีมงานของลุงเปิ้ลที่มาทำเนี่ย คือมันมีมวลแห่งความสุขมวลแห่งความรักความ เรียกว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เด็กเหล่านี้เขามีความสามารถขึ้นมาให้ได้เนี่ยโดยมีความรักต่างๆเหล่านี้ทุ่มเทไปที่ตัวน้องมันก็เลยทำให้เขาลุกขึ้นมาได้เต็มที่ครับ
ไม่เลยค่ะไม่เคยพูดอะไรเลยก็คือน้องขึ้นไปก็คือพี่สตาฟเนี่ยก็คือวาง canvas วางสีเนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะบีบเองก็บีบใครไม่อยากบีบเองก็เดี๋ยวบีบให้นะคะแล้วก็อยากวาดอะไรวาดเลยอยากทำอะไรทำจะเอามาเทกับพื้นเอาตัวไปกลิ้งหรือว่า <laughs> บางคนก็กินก็มีนะคะ ก็อนุญาตให้กินเพราะเปิ้ลคิดว่ามันไม่อร่อยเดี๋ยวครั้งที่สองเขาก็ไม่กินเองก็มีคนลองชิมมันไม่อร่อยจริงค่ะเขาก็ไม่ได้กินอีกใช่ค่ะก็คืออยากทำอะไรทำก็เลยเป็นที่มาของวันนี้ก็คือ just let me be ก็คือปล่อยให้ฉันเป็นอย่างที่ฉันเป็นเราก็จะได้ภาพของแต่ละคนที่ไม่เหมือนใครแล้วก็เป็นสไตล์ของตัวเอง <laughs> ดีนะคะดีใช่ใช่มันก็เกินฝันไม่เคยคิดฝันถึงภาพนี้มาก่อนก็คิดว่าเราสนุกคนเดียวเราฟินคนเดียวเราสวยลำพังแล้ว วันนี้ก็คือคนเยอะแยะมากมายเห็นพ้องต้องกันนะคะแล้วก็โมค่าให้โอกาสนี่คือมันสุดยอดในชีวิตเปิ้ลแล้วค่ะ <laughs> ไม่รู้จะไปไหนแล้ว
ใช่ แต่ที่สำคัญที่สุดคือกองทุนส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยครับที่สนับสนุนตรงนี้นะครับได้มาดูแล้วก็โอ้โหแบบเขาก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะทำให้น้องๆเหล่านี้มีศักยภาพแล้วก็มาแสดงที่โมค่าได้ที่สำคัญสุดคือพ่อแม่เนี่ย
ใช่
โอ้ยยิ้มแก้มปริน้ำตาปริ่มเลยแล้วครับแต่ที่สำคัญสุดคือตัวศิลปินเองก็แบบรู้สึกวันนี้เป็นวันหนึ่งที่เขาตื่นเต้น แล้วก็มีความสุขมากๆก็อยากให้พ่อแม่นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาผมทำงานพวกนี้ตอนสมัยแรกๆเนี่ยการที่เราจะดึงเขาออกมาจากบ้านได้เนี่ยค่อนข้างยากมากแต่ปัจจุบันเนี่ยพอเราทำเป็นงานนิทรรศการแบบนี้นะครับเขาเริ่มเห็นแล้วว่าลูกเขามีศักยภาพต่อไปนี้ผมคิดว่าในการที่จะดึงเขาออกจากบ้านเนี่ยไม่ยากแล้วครับ
ก็เปิ้ลฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยคอนเซปต์เดียวกับงานนี้นะคะ ก็คือ if you don't understand me, don't worry, just let me be ถ้าคุณไม่เข้าใจอ่ะไม่เป็นไรเลยค่ะ ก็แค่ปล่อยให้น้องๆได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ ก็งานมีถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ สิงหาคม ใช่ค่ะ มาได้ทุกวันเปิ้ลอยู่ทุกวัน แล้วเดี๋ยวเราจะจัดน้องๆให้มารับแขกที่นี่ในทุกๆวัน
ก็คือให้ศิลปินมาพบปะ
ใช่ใช่ค่ะศิลปินชอบ
ผู้ชมได้
ชอบพบปะประชาชน